สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง บรรยากาศบนตลาดคริปโตเคอเรนซีวันนี้ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนๆดอยอยู่แต่ว่ายังใช้ได้นะครับ ห้ามทักเลยนะครับ วันนี้เขียวขจี มาพูดถึงข่าวแรกกันก่อนนะครับ รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคุณเจเน็ต Yellen เพื่อนๆ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ตลาดเจ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดถึงกันเยอะนะฮะคำพูดที่เธอไปกล่าวสุนทรพจน์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเหมือนกับเธอกำลังจะเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาไม่มากก็น้อยเพื่อนๆ ผมเลือกคำพูดของเธอมาแบบเนื้อๆเลยนะครับ เธอบอกว่า อย่าลืมนะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมใหม่ๆมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ปัญหาที่พบอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่า เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันเจริญเติบโตเร็วเหลือเกิน แต่นโยบายหรือกฎระเบียบเนี่ยมันเติบโตตามไม่ทัน รัฐบาลจะต้องทำงานร่วมมือกับนักประดิษฐ์ นักค้นคว้า innovator ต่างๆ ในขณะเดียวกันเราควรจะส่งเสริมให้นวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆเนี่ย รับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นนะครับ เพื่อประโยชน์ของคนอเมริกัน ส่งเสริมการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ และปกป้องประโยชน์ของประเทศรวมถึงโลกใบนี้นะครับ เราจะต้องปกป้องผู้บริโภคจากมิจฉาชีพ และก็ให้สถาบันต่างๆเนี่ยเพิ่มหลักประกันให้กับนักลงทุน ตรงนี้เธอพูดถึง stable coins ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ ดูเหมือนกับว่า กฎ ที่กำลังจะออกมาเนี่ยในอนาคตมันจะมาบีบ stable coin ซะส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ รัฐมนตรีขออภัยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกับ Cryptocurrency Provision ที่กำลังจะออกมาเนี่ยท่านต้องการที่จะ คือดูเหมือนกับ stable coin สุดท้ายจะต้องมาทำประกันกับ เอฟ ดี ไอ ซี ซึ่งเป็น หน่วยงานที่ให้ประกันเงินดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกากับบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปอ่ะเพื่อนๆ เหมือนกับว่ามันจะจะต้องมาประกัน ยู เอส ดี ซี ด้วยนะครับ หรือ stable coin อื่นๆในอนาคต แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะเพื่อนๆบอกว่า crypto industry เนี่ยอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเมื่อ ห้า ปีก่อนมันมี market cap แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ตอนนี้มันเป็นหลักล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว การเจริญเติบโตที่เร็วมากแน่นอนมันมาพร้อมกับ ทั้งประโยชน์และโทษคือให้ทั้งคุณและโทษ เราควรจะมาปรึกษาหารือกันด้วยเหตุและผลระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อนๆ จริงๆเธอพูดเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณซาโตชิ เธอก็พูดถึงซาโตชินากาโมโตะนะเพื่อนๆ อันนี้ผมเลือกมาเฉพาะเนื้อๆนะครับ เสียงบนโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับคำพูดของเธอนะเพื่อนๆ แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็มองว่า เอ๊ะหรือว่าสหรัฐอเมริกามีแผนจะซื้อ Bitcoin มาหนุนดอลลาร์นะครับคือแน่นอนสายกาวเนี่ยเรามองไปได้ไกลอ่ะเพื่อนๆนะฮะอาจจะสหรัฐอเมริกาจะมีแผนอะไรหรือเปล่าในเมื่อรัฐมนตรีคลังออกมาเหมือนกับเธอเปลี่ยนเร็วเกินไปอ่ะเพื่อนๆปกติเธอ ปกตินักการเมืองจะไม่เปลี่ยนอย่างนั้นอ่ะนะมันมีเรื่องของศักดิ์ศรีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยแต่อยู่ดีๆเธอเหมือนกับมา มาอวยคริปโตนิดๆนะเพื่อนๆ แล้วก็หลายคนมองว่านโยบาย ของเธอเนี่ยมันอาจจะมาเอื้อประโยชน์ต่อนักลงทุนในอนาคตทำให้ตลาดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของกฎระเบียบกติกามารยาทของภาครัฐมากขึ้นหรือเปล่าส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับมองว่าอย่าเชื่อเธอนะฮะเราต้องดูในสิ่งที่รัฐบาลทำอย่าฟังในสิ่งที่นักการเมืองพูดเพื่อนๆคิดยังไงนะครับทีนี้เรามาดูอดีตนะครับ คำพูดของคุณเจเน็ต Yellen นะเพื่อนๆในปี สองพันสิบเจ็ด เดือนธันวาคมนะฮะเธอบอกว่า Bitcoin มันไม่ใช่การจัดเก็บคุณค่ามันไม่ใช่ store of value ที่มั่นคงแล้วมันเอามาใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มันเป็นสินทรัพย์ที่มีการเก็งกำไรสูงนะครับมันผันผวนมาก เดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด เธอบอกว่า อีฉันพูดตรงๆนะว่าอีฉันเนี่ยไม่ใช่แฟนไม่ใช่ เอฟ ซี ของ Bitcoin และ Cryptocurrency มันมีเป็นร้อยสกุลมีธุรกรรมก็น้อยมากและธุรกรรมส่วนใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยผิดกฎหมายทั้งนั้นมันเป็นธุรกรรมแบบพวกพวกค้ายาพวกอะไรเงี้ยผิดกฎหมายนะดิฉันไม่ใช่แฟนไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับนั่นคือคำพูดของเธอในอดีตเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถือว่าข่าวนี้เนี่ยมัน เท่าที่อ่านดูนะเพื่อนๆมันเป็น คำพูดที่ทำให้ตลาดเจ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยอุ่นใจนะครับนักลงทุนอุ่นใจขาใหญ่สบายใจขึ้นนะฮะแล้วมันจำเป็นนะเพื่อนๆที่เราต้องการให้ตลาดใหญ่ๆเนี่ยคือเขาพ้นมลทินจากนโยบายภาครัฐนะฮะเพราะว่าเรามาดู Data ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เป็นการเปรียบเทียบว่าสมมุติว่าในโลกนี้เนี่ยมีเงินแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐนะฮะแต่ละประเทศในสิบประเทศนี้จะมีเท่าไหร่นะเพื่อนๆเขาบอกว่าสหรัฐอเมริกานะครับมี ยี่สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐนะครับประเทศจีนมี สิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ญี่ปุ่นนะครับ หกจุดเก้าสาม เยอรมนี สี่จุดศูนย์เจ็ด อังกฤษ สามจุดเก้าแปด ฝรั่งเศส สามจุดแปดหนึ่ง อินเดีย สามจุดห้าศูนย์ อิตาลี สามจุดหนึ่งห้า แคนาดา สองจุดสามแปด สเปน สองจุดหนึ่งหก ดอลลาร์สหรัฐนะครับไม่รู้ประเทศไทยมีเท่าไหร่นะมันไปไม่ถึงนะเพื่อนๆ ก็ถ้าตลาดเจ้านะฮะตลาดที่ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นเยอรมนีอังกฤษเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น ประเทศ ห้าอันดับแรกที่ทำเงินหรือที่ประชากรของเขาทำกำไรบนตลาดคริปโตมากที่สุดนะเพื่อนๆจริงๆแล้ว อเมริกาจีนญี่ปุ่นและรัสเซียนะครับ เยอรมนีเนี่ยตามท้ายมาแล้วก็อังกฤษนะเพื่อนๆ ซึ่งเป็น หนึ่งในประเทศที่จากร้อยๆประเทศทั่วโลกเนี่ยที่คนในประเทศนั้นๆทำเงินมากที่สุด เพราะนั้นถ้าประเทศเหล่านี้เขามีนโยบายที่ดีโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเพื่อนๆ market share สูงสุดเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้ได้ประโยชน์ต่อนักลงทุนบนตลาดคริปโตชาวไทยของเราอีกเยอะเลยนะฮะ ทีนี้มันต้องลุ้นกันนะเพื่อนๆว่านโยบายของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง provision ต่างๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเหรียญยังไงบ้างนะครับ โดยเฉพาะกับ stable coin ต่อไปจะมาพูดถึง ADA นิดหนึ่งนะเพื่อนๆ เมื่อ สอง วันก่อนเนี่ย ตัวเลข ADA เอ พี วาย นะครับ staking บน Binance Exchange นะเพื่อนๆ มันไปแตะ ห้าสิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นน่ะมันไปสูงชั่วคราวเท่านั้นเอง เพราะอะไร เพราะว่า ADA มันขาดตลาดเพื่อนๆ ตอนนี้มีคนพูดถึงกันเยอะนะครับว่า Exchange ต่างๆ เนี่ย ADA ขาดตลาด เพราะว่าคนเอาออกจาก wallet กันเยอะมาก หรือเอาไปฟาร์มบน MinSwap อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ บน DeFi Platform ซะมากกว่านะเพื่อนๆ ก็ตรงนี้เนี่ยน่าลุ้นนะฮะ ถ้ามีขาใหญ่เข้ามาโกย ADA เนี่ย หรือเข้ามาตั้งแบบ market order เนี่ย ซึ่งเป็นไปได้ยากนะฮะ แต่ใครก็ไม่มีใครรู้เพื่อนๆ บางทีมันมีข่าวดีๆเข้ามาเนี่ย ขาใหญ่เข้ามาโกย ตรงนี้มันอาจจะทำให้พอ supply มันน้อยลง demand มากขึ้นนะฮะ มันอาจจะมีการถีบตัวของ Cardano ของเราก็ได้นะ เพื่อนๆ ต้องมาลุ้นกันต่อไป แต่ ห้าสิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าชั่วคราวนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามนะเพื่อนๆ สมัยก่อนนะครับ ผม ทำ lending นะเพื่อนๆ ดอกเบี้ยเนี่ย ห้าสิบ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เอ พี วาย บ่อยมากนะครับ สมัยก่อนคนยังรู้น้อย เพื่อที่จะให้ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆ แค่ใช้ เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ประมาณ สามแสน กว่าบาท สามแสนสาม สามแสนสี่ เนี่ย คุณสามารถได้ดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเพื่อนๆ พอๆกับเงินเดือนปริญญาตรีอ่ะ แล้วเพื่อนๆนึกภาพว่าปริญญาตรีเนี่ยกว่าจะเรียนอนุบาลกว่าจะเรียนประถมมัธยมเนี่ยกว่าจะได้เงินเดือนสัก หมื่นห้าพัน เนี่ยมันใช้เวลาลากเลือดขนาดไหนเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ DeFi เนี่ยจะมาทำให้ธนาคารเนี่ยตบยุงในอนาคตนะเพื่อนๆ ต่อไปมาพูดถึง Ethereum นิดหนึ่งนะครับ นี่นะเพื่อนๆข่าวนี้เขาบอกว่า Ethereum merge no longer expected in June ก็คุณทิมบีโก้นะครับ อี ที เอช Developer เนี่ยเขาออกมาบอกว่า uh, it won't be June but likely in the few months after. No firm date yet but we're definitely in the final chapter of พี โอ ดับเบิลยู on Ethereum นะครับ ก็ประมาณว่า มันคงไม่เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ ในเรื่องของ proof of stake นะเพื่อนๆ แต่ดูเหมือนอีกหลายเดือนต่อจากนั้นนะครับ ก็คือไม่ใช่มิถุนายน แต่ว่าน่าจะอีกหลายเดือนจากนั้นนะครับ ยังไม่มีวันเป๊ะนะ แต่เราอยู่ในฉากสุดท้ายของ proof of work แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีเพื่อนๆ ข่าวดีก็สำหรับสายขุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ค่าแก๊สกินค่าแก๊สกันต่อไป ส่วน ข่าวไม่ดีเนี่ยก็จริงๆแล้วผมว่ามัน มันก็ไม่เชิงข่าวไม่ดีนะเพื่อนๆ มันอาจจะ มันอาจจะมีในเรื่องของปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ผมเข้าไปอ่าน ความเห็นของ อ คนทั่วไปแล้วก็คนที่คอมเมนต์ที่มีคนโหวตเยอะๆเนี่ย มันก็มีหลายคนตั้งคำถามนะ บอกว่า เอ๊ะทำไมตอน Bitcoin มัน all time high มันไปแตะ สี่หมื่น ครั้งแรก ห้าหมื่น ครั้งแรก หกหมื่น ครั้งแรกเนี่ย รู้สึกโปรเจกต์อะไรมันก็ออกมาเร็วนะ บางทีออกมาก่อนวันอีกนะฮะ มันอาจจะเป็น Cryptocurrency บวกเศรษฐศาสตร์ บวก Developer นะครับ มันอาจจะมีหลายปัจจัยก็ได้นะเพื่อนๆ ทั้งนี้เราไม่รู้นะครับ แต่มันก็เป็นอะไรที่คงไม่ง่ายอ่ะเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนจาก proof of work มาเป็น proof of stake เพราะนั้นก็จับตามองกันต่อไป ผมว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับราคามากนะเพื่อนๆตรงนี้ ทั้งนี้ทาง developer เขาออกมาเตือนนะว่าอย่าเพิ่งไปซื้อเครื่องขุดเครื่องอะไรมามากนะ เพราะว่าเนี่ยเป็นฉากสุดท้ายของ proof of work แล้วนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับตรงนี้นะครับว่าการเลื่อนออกไปเนี่ยนะมันจะทำให้มีผลต่อราคา E T H หรือเปล่า และพอ Ethereum มันไปเป็น proof of stake เนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะมาช่วยราคายังไงนะครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาเพื่อนๆ ต่อไปจะมาพูดถึง Terra Luna นิดหนึ่งว่าสัปดาห์ที่แล้วทำไมราคามันถึงตกต่ำนะเพื่อนๆ มันมีในเรื่องของ Palm Beach Confidential นะเพื่อนๆ Palm Beach Confidential เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ ขายคอร์สนะครับ ขายคำแนะนำปรึกษาการลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยมีคุณ ทีก้านะครับ คุณทีก้าทีวารีเนี่ยเขาเหมือนกับทั้งขายคอร์สทั้งแนะนำและเขามีคนตามอยู่ สองแสน กว่าคน ปรากฏเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาบอกคนที่ติดตามเขานะเพื่อนๆบอกว่าให้ take profit ให้ขาย Luna นะครับ มันก็เลยทำให้หลายคนมองว่านี่ไงทำให้ตลาดมัน Luna มันร่วงลงมาจากร้อยกว่าดอลลาร์จนมา แปดสิบ ต้นๆหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของ แคมเปญที่ที่ Palm Beach Confidential เขามีนะเพื่อนๆเขาเคยมีขายแคมเปญว่า ถ้าผมขายคอร์สให้คุณเนี่ยนะแล้วถ้าคุณไม่ได้กำไร หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีเนี่ยผมให้เงินผมให้แบบค่าคอร์สคืนเลยนะฮะ ก็ บริษัทนี้หรือองค์กรนี้เนี่ยมีคนเข้าไปต่อว่าเยอะนะฮะในเรื่องของว่าเขาเป็น scam หรือเปล่าเขาเป็น มาขายคอร์สเนี่ยมามามาบอกให้คนติดตามเขาขาย Luna เนี่ยมันทำถูกต้องไหมนะฮะ คือ อยากให้เพื่อนๆระวังนะครับเวลาซื้อคอร์สเวลาเข้าไป คือผมเชื่อว่าคอร์สดีๆมันมีเพื่อนๆนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าทุกคอร์สไม่ดีนะฮะคอร์สดีๆเนี่ยมี เป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนตัวผมเนี่ยซื้อมาเยอะมากใช้เงินกับโค้ชมาเยอะมากนะครับแต่อะไรที่มันดูเหมือนง่ายเกินไปเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าสมมุติยกตัวอย่างตาดำๆอย่างเราเนี่ยเกิดเรามีวิธีที่จะ มาประเมินราคาของ Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ย ถามหน่อยว่าเราจะอย่างแรกเราจะทำอะไรอย่างแรกเราจะไปซื้อไฟซื้อกล้องซื้อขาตั้งกล้องเพื่อที่จะมาทำวิดีโอบอกชาวโลกหรือเปล่าเพื่อนๆนะฮะให้ให้นึกแบบ basic อย่างนั้นเลยอะถ้าเกิดคุณมีความสามารถอย่างนั้นในการที่จะรู้ว่าเหรียญไหนมันจะไปเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้มันจะลงเท่าไหร่เราจะ short เมื่อไหร่เราจะ long เมื่อไหร่เนี่ยเราจะมาทำบอกชาวโลกยังไงนะฮะคือ ถ้าผมจะซื้อคอร์สเนี่ยเพื่อนๆกับคนที่ว่าเก่งจริงๆเนี่ยผมต้องเข้าไปดูเรซูเม่เขาแล้วว่าเอ๊ะเขาเคยทำงานกับกาชาดหรือเปล่าเคยเป็นอาสาสมัครให้ยูนิเซฟหรือเปล่าถ้าเขาเคยทำอะไรอย่างนั้นเพื่อช่วยเหลือชาวโลกเนี่ยผมอาจจะเชื่อว่าเออไอหมอนี่อยากจะช่วยเราจริงๆอยากจะทำให้เรารวยคือเขารวยแล้วอยากให้เรารวยบ้างอ่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเขาแบบ ขายคอร์สและรวยจากการขายคอร์สเนี่ย ผมจะต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะยังไงระวังให้ดีนะเพื่อนๆเชื่อว่าคอร์สที่ดีมีนะครับอันนี้ไม่ได้มาพูดว่าคอร์สไม่ดีทั้งหมดนะเพื่อนๆแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆใช้แบบหลัก common sense คิดตรงนี้ดูนะครับ พูดถึง Terra นะฮะคุณโดควอนแกก็ไม่สนตลาดนะเพื่อนๆ Bitcoin จะร่วงจะผันผวนยังไงนะครับ แกก็ล่าสุดนะเพื่อนๆ Luna Foundation ซื้อ Bitcoin ไปอีกหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อที่จะมาหนุนเหรียญ Stablecoin ยู เอส ที ของเขา ก็ถือว่าแกได้โรคติดต่อนี้มาจากคุณไมเคิลเซเลอร์แบบว่าขั้นรุนแรงนะเพื่อนๆเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพักผ่อนกันให้เต็มที่ใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะเพื่อนๆเดินทางโดยสวัสดิภาพถึงไหนก็แจ้งกันด้วยนะครับเอาละนะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม